อุ๊ยคุณย่านีแม่น้องต้นข้าว
ขอเทียนที่เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ ตั้ง
เมื่อคืนไงครับทุกคนสองงานที่ราชบุรี
ใจ
น้องเสียงต่ำยังแบบไม่ค่อยมีพลังเนาะแต่เพราะเสียงสูงทุกคน นี่แกร้องเพลงบุษบาเสี่ยงเทียนจำได้ไหมเป็นชื่อเพลงชื่อละครสมัยก่อนด้วยนะนวรัตน์ยุคตนันเล่นเป็นนางเอกกับนพพลไง เป็นเพลงเพราะมาก เหมือนลาวเสี่ยงเทียนทำนองนั้น
เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เข้ามารักข้า
เนี่ยบรรยากาศห้องโรงแรมทุกคนนอนสบายแอร์เย็นๆฉ่ำๆ ครบครันทุกคน
ช่วยพี่อุ้มชู
นอนสบายมาก
ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอ องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ราชบุรี เดี๋ยวจะไปกินชานมมันจะมีชานมเซียมซีทุกคนเคยได้ยินไหม อยู่แถวๆรถไฟราชบุรีนี่แหละไม่ไกลจากโรงพยาบาลโพธารามมาก เดินจากโรงแรมไปตรงเนี้ยไม่ไกลเลยเขาบอกอร่อยมากเซียมซี
เทียนที่เวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หากไทยสมปรารถนา ดลจิตให้หนาว ให้เขามารักข้า ขอองค์พระบาทบุญมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลหรือไทยสิ้นสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอน
เพราะมาก
องค์พระพุทธา ตัวข้า
เมื่อก่อนวงจันทร์ไพโรจน์นะฮะศิลปินแห่งชาติ ร้องเอาไว้แล้วก็พี่เล็กอรวีเอามาร้องก็เพราะมากนักร้องแก้มหมี่อ่ะ
ข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอน
พูดถึงนักร้องแก้มหมี่ก็นึกถึงคนที่มีดราม่าใช่ไหม
วีระเด่นปราณี รักอยากเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา ขอเทียนที่เสียงทาย ดลให้คนรักข้า รักเทียนพระบุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ
เนี่ยทุกคน ถ่ายง่ายๆสบายๆสไตล์ช่องของเราฮะ
ขอเสียง
เน้นคอนเทนต์ไม่ได้เน้นหน้าตานะฮะ เดี๋ยวจะไปกินชาเซียมซีไข่มุกนะฮะ สาขาที่ราชบุรีโพธารามจากโพธารามทุกคน โอเค
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียว
อุ้ย ติดกันเลยทุกคน
เห็นหน้าหน่อยเดียว
โอเคเนาะเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปก่อนทุกคนจ้า
หา
เดี๋ยวต้องรีบเช็คเอาท์ทุกคนจะไปร้านชาเซียมซี7 โมงเช้า น่ารักน้องต้นข้าว โอเคนะครับเจอกันคืนนี้น้องต้นข้าวไม่มีร้านร้องเพลงนี่คืนนี้ หยุด1คืนเหรอจ๊ะ
เดียวเต้นยิ่งไม่เก่งอยู่
โอเคนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับทุกคน
บ้านเรือนเคียง